ตัวแทนคนไทยจะทำยังไงที่จะทำให้ ชุมชนนะมีความแข็งแรงและยั่งยืน ฉะนั้นอยากจะเชิญชวนสื่อมวลชนนะฮะคนไทยทุกคนนะครับหันมาส่งเสริมนะครับในการท่องเที่ยวไทยด้วยกันนะครับ และก็ ฝากไปถึงผู้ประกอบการนะครับว่าการที่เราจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะก็จะต้องมีความพร้อมนะครับในเรื่องของหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความมีมาตรฐานสากล อันนี้จำเป็นมากนะครับ คืออย่าให้คนมาเที่ยวที่หมู่บ้านเรา เพราะว่าเขาสงสารนะครับ ให้เขา ตั้งใจมาหาเรา เพราะว่าเราต้องเป็น the best เท่านั้นนะครับ
สุดยอดมาก ๆ ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ขาบสุริพงศ์สุริยะ food stylist ของเรานะคะ และท่านดลจินดาโมธรรม การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหฟังแล้วยิ่งอยากไปเลยนะคะ ขอเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะคะ นี่แค่ไฮไลท์บางส่วนเท่านั้น ตลอดช่วงเวลาการเก็บตัวนะคะ สิบห้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เชื่อว่าจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะคะ ที่ได้พัฒนาทั้งตัวผู้เข้าประกวดทั้ง สี่สิบ คนด้วย แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมชุมชนพื้นบ้านของเราช่วยกันสร้างรายได้นะคะ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติมาสนับสนุนนะคะ ในชุมชนต่างๆของเรานั่นเองค่ะ นอกจากหน่วยงานรัฐนะคะที่สนับสนุนการจัดการประกวดของเราในครั้งนี้แล้วนะคะ เรายังมีผู้สนับสนุนอีกมากมาย ที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอด ซึ่งจะให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเหตุผลอะไรถึงได้ ตัดสินใจมาสนับสนุนนะคะ การประกวด Miss Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ขอเชิญท่านแรกบนเวทีเลยนะคะ ท่านเป็น ซี อี โอ ประธานบริษัท เอส พี Industry Products จำกัดค่ะ คุณเมย่าธนพัฒน์สอนธนธัญพรพงศ์ค่ะ เชิญเลยนะคะ พร้อมด้วย สปอนเซอร์แป้งแต่งหน้าประจำกองประกวด Miss Mimosa Queen Thailand สอง ปีซ้อนนะคะ นี่ก็คือ Lady Audrey โดยคุณวาทินวงศ์สุรไกรค่ะ เชิญตรงกลางเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ค่ะ โดยคุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะ ผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศขอเรียนเชิญค่ะ อยากจะให้ทั้งสามท่านนะคะ วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวแล้ว ขึ้นมาบนเวทีเพื่อบอกเล่าถึงเหตุผลที่มาร่วมสนับสนุนนะคะ การประกวด Miss Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะคะ
ครับ
เหมือนมาประกวดกันเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ <laughs> อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เลยค่ะ อยากทราบเหตุผลง่ายๆเลยค่ะทำไมถึงตัดสินใจสนับสนุนการประกวดเชิญเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอกราบสวัสดีนะคะประธานพิธีแล้วก็กราบสวัสดีผู้อำนวยการกองประกวดคุณนิกกี้จิรโชติแก้วเสถียรแล้วก็สื่อมวลชนทุกคณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่แห่งนี้ค่ะ ดิฉันนะคะเมย่าธนภัสสรชนธัญพรพงศ์ เป็น ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งบริษัท เอส พี Industry Product ต้องขอบอกว่าด้วยแรงบันดาลใจที่มาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้กับ Miss Mimosa ในปีนี้ เนื่องด้วย บุญและธรรมะจัดสรรให้เมย่าได้มาพบกับคุณแม่นิกกี้ ผู้ที่เมย่ายกย่องให้เธอเป็นมารดาแห่งสาวประเภทสอง เป็นตัวอย่างคุณงามความดี
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับก็ขอบสวัสดีครับทุกคนครับ ผมก็ในฐานะ แป้ง Lady Audrey แป้งข้าว พลังจากแป้งข้าว พลังของท้องถิ่น นะครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความสวยและความมั่นใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่าน นะครับ ที่จะ ไปให้บรรลุถึงเป้าหมายพลังแห่งศรัทธาตามคอนเซปต์ของงาน นะครับ ก็ในฐานะแป้งแต่งหน้าประจำกองประกวด สอง ปีซ้อน ก็ขอบคุณพี่นิกกี้ที่ให้รับให้ให้ให้ความไว้วางใจนะครับ แป้ง Lady All Day นะครับ ก็ขอฝากแป้ง Lady All Day ในฐานะแป้งแต่งหน้าประจำกองประกวด สอง ปีซ้อนเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ จากทาง Lady Audrey และทางไทยรัฐทีวีบ้างค่ะ เชิญค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณครับ ไม่มีสองคำถามใช่ไหมครับ โอเค
<laughs> แหม
ไทยรัฐทีวีก็จริงๆแล้วด้วย
ค่ะ
เป็นเพราะความศรัทธานะครับทำให้พวกเราทุกคนมารวมกันที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไทยรัฐทีวีเองในฐานะ หน้าที่ของสื่อเองเนี่ยเราเห็นความมุ่งมั่นของคุณนิกกี้นะครับ เราให้การสนับสนุนมาทุกๆปี ก็หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำความรู้จักกันกับเวทีนี้นะครับ การเปิดโอกาสให้กับ อีกสาวงามหลายๆท่านนะครับ ที่มีใจงดงาม เขาไม่ได้งามแค่เฉพาะ ภาพรวมข้างนอกนะครับ แต่งามถึงจิตใจ ซึ่งโดยเฉพาะปีนี้เนี่ย คุณนิกกี้มานั่งประชุมเอง มานั่งคุย มานั่งเล่าถึงคอนเซปต์ของงาน ปีนี้ยิ่งรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ไทยรัฐทีวีได้ให้การสนับสนุน แล้วก็ หวังว่าทุกๆท่านทุกท่านเนี่ยจะร่วมกันชมเชียร์นะครับ แล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสำหรับคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นว่า ทุกๆคนเนี่ยที่อยู่บนเวทีนะครับเริ่มตั้งแต่ท่านประธานกองประกวดเอ่ยผู้จัดงานเอ่ยหรือแม้กระทั่งนางงามทุกๆท่านนะครับกองประกวดทุกๆคนเนี่ย จะได้ present ความงดงาม จากแรงศรัทธาทั้งในตัวเองแล้วก็ศรัทธาต่อเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ฝากชมและเชียร์ผ่านทางไทยรัฐทีวีขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทั้งสามท่านด้วยนะคะและขอขอบคุณที่ขึ้นมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีนะคะขอขอบคุณค่ะ ทั้งจากทาง เอส พี Industry Products จำกัดนะคะจากทางแป้ง Lady Audrey และไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ด้วยค่ะยังไม่หมดนะคะนอกจากผู้สนับสนุนหลักของเราแล้วเรายังมีผู้ที่ เห็นคุณค่าของการประกวดในครั้งนี้แล้วก็ร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือห้องเสื้อที่สนับสนุนชุดแต่งกายของผู้เข้าประกวดนั่นเองนะคะได้แก่ Rosemary อ้อพรีราผ้าไหมสกลนคร T Closet ดันนลักษ์บูติก Net Design Grace Mare และ Cutting House ค่ะโดยในครั้งนี้จะขอเชิญตัวแทนห้องเสื้อนะคะ Rosemary อ้อพรีราผ้าไหมไทยสกลนครและ Net Design ขึ้นเป็นตัวแทนบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มาบอกเล่ากันสักนิดหนึ่งนะคะถึงแนวทางในการจัดทำเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงความเป็นพลังแห่งศรัทธาของปีนี้สวัสดีนะคะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยเชิญตรงกลางเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนเราจะมาประกวดกันเองเลยนะคะเนี่ย และดูสิคะสาวงามเขาจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ แหมมาถึงเรื่องของการแต่งกายบ้างอย่างที่บอกค่ะอยากให้บอกเล่าแนวทางการแต่งกายของปีนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
คือศรัทธาพญานาคีค่ะ จึงมีแรงบันดาลใจ เอ่อ สร้างชุดค่ะ ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พลังแห่งศรัทธาล้วนๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทำให้เราตั้งใจทำงานออกมาได้อย่างสวยงามเชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับห้องเสื้อเน็ตดีไซน์นะครับ เราเราได้มีผ้าขาวม้าจากอำเภออากาศอำนวยนะครับจากสกลนครเราจึงนำผ้าขาวม้าเนี่ยมาตัดเย็บให้กับผู้เข้าประกวดในการเก็บตัวปีนี้ครับ
เน้นเรื่องของผ้าขาวม้า
ใช่ครับ
จะออกมาเป็น
เป็นชุดเดท
อ๋อ
เป็นชุดเดทในการเก็บตัวครับใช่ครับเป็นกระโปรงเป็นกางเกงอย่างเงี้ยครับ
โอ้ก็สามารถสวยงามแล้วก็คล่องตัว
ใช่ครับ ใช่ครับในการเก็บตัว
ทำ ทำกิจกรรมได้อันนี้จากทางเน็ตเน็ตดีไซน์
ใช่ครับ
นะคะโอเคบอกแค่นี้ก่อนต้องติดตามกันนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนทางแบรนด์อ้อพีระนะคะ ได้รับมอบหมายในการทำชุดโชว์วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ที่ถนนผ้าครามจังหวัดสกลนคร ให้ออกแบบผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนครที่เป็นแบบในสไตล์แบรนด์แบรนด์อ้อพีระเลย เป็นแฟชั่นตัดให้นางงามทั้ง สี่สิบ ท่านได้สวมใส่ค่ะในวันนั้น
อืมจะสวยงามขนาดไหนต้องติดตามนะคะโหทางโรสแมรี่ล่ะคะ ขออีกนิดได้ไหมคะ นอกจากพลังแห่งศรัทธา เพราะนี่เขามีผ้าขาวม้าเขามีทำออกมาสวยงามอลังการแล้ว
ค่ะ
ของเราเราจะได้เห็นสาวงามในสไตล์ของโรสแมรี่ยังไงคะ
ค่ะ ก็เป็น <laughs> เป็นค่ะ ค่ะก็เป็นชุดแบบพญานาคีค่ะอืมค่ะแล้วก็ก็ มีภาพเอ่อเป็นผ้าไหมด้วยค่ะค่ะแล้วก็เป็นผ้าอืม มีหลายหลายสไตล์อะค่ะต้องต้องต้องรอดูวันนั้นนะคะ ค่ะ
ใช้ทีมงานกี่พันคนคะ
อ๋อ <laughs> ไม่เท่าไหร่ค่ะ
<laughs> เห็นใจนะห้องเสื้อเวลามีงานทีโอ้โหปั่นเย็บกันตาแตกเลยนะคะแต่เตรียมงานกันเต็มที่
ค่ะ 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 ค่ะเต็มงานเต็มที่ค่ะ
เพื่อให้ออกมาสวยงาม
ค่ะสวยแน่นอนค่ะ
สมบูรณ์แบบที่สุดกับเวทีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Miss
ค่ะ
Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยอยากเห็นแล้วนะคะ เพราะส่วนตัวเองเนี่ยลิซ่าก็ชอบผ้าไทยนะคะผ้าไหมก็เอามาตัดมาทำชุดพิธีกรสวยมาก แล้วก็มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์นะคะของแต่ละพื้นถิ่นด้วย ก็ติดตามกันได้ในช่วงของกิจกรรมการเก็บตัวนะคะ นอกจากนั้นนะคะเป็นสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งชุดนะคะ ต้องขอขอบคุณขออนุญาตกล่าวนามดังต่อไปนี้นะคะ บริษัท เอ เค เอ World Premium Products จำกัดค่ะ ยาสีฟันตราพญานาค Deep Love Boy to Girl ชุดนักเรียนน้อมจิต บริษัท Barter Smart จำกัด เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซจังหวัดนครพนม สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย มูลนิธิซิสเตอร์ ศูนย์กิจกรรมสาวประเภทสอง เว็บไซต์ miss lady boy dot com ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านที่ได้กล่าวไปด้วยนะคะ มาถึงช่วงที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งช่วงของเราแล้วนะคะ การประกวด Miss Mimosa มีขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น หก ครั้ง เรามี Miss Mimosa หก คนนะคะ วันนี้เราจะได้เจอรุ่นพี่ สี่ คนค่ะ ที่เขาจะมาโชว์ตัว มายนโฉมให้เราได้เห็นนะคะว่าเขายังคงความงามอย่างมีคุณภาพไว้ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับพวกเธอได้เลยค่ะ
จะเป็นดังดาวทอแสง ให้ใครต่อใคร ได้เห็นความงามที่ฉันเป็น จะเป็นดังดาวพราวแสง แห่ง
นัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบสาม ค่ะ
เว ที่แห่งดาว เวทีแห่งฝัน คือที่ฉันจะเป็น ที่ฉันจะไปให้ถึง
ปอณัฐริกาอุ่นทอง Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบสี่
เพื่อโอกาสที่ฉัน
ค่ะ
จะได้รับ เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ ถึงความงามจากภายใน จะเป็นดังดาวทอแสง ให้ใครต่อใคร ได้เห็นความงามที่ฉันเป็น
นาเดีย ภัทราวิรุณธนกิจ Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบห้า
แห่งรัก และนี่คือสิ่งที่ฉันจะเป็น ตำแหน่งแห่งดาว มิโมซา
ซัน ชมัยพรสอนสกุล Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
เวทีแห่งดาว เวทีแห่งฝัน คือที่ฉันจะเป็น ที่ฉันจะไปให้ถึง เพื่อโอกาสที่ฉันจะได้รั
และนี่คือ Miss Mimosa Queen Thailand ในปีที่ผ่านมาขอเสียงปรบมือกับทั้งสี่ท่านค่ะ
บ เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้
เรียกว่าเป็นรุ่นพี่นะคะก็ว่าได้ ยังคงสวยงามแล้วก็มีคุณภาพสมกับเป็นต้นแบบของสาวประเภทสองที่มีจิตสาธารณะนะคะที่ได้ตำแหน่ง Miss Mimosa Queen Thailand ในแต่ละปีนั่นเองนะคะขออยากให้ทุกท่านค่ะพูดถึงความรู้สึกสักนิดหนึ่งหลังจากที่ได้ตำแหน่งด้วยนะคะแล้วก็อยากจะมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้เข้าประกวดในปีนี้บ้างเชิญเลยค่ะด้านนู้นกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ ในฐานะที่นัทนะคะ เป็น Miss Mimosa Queen คนแรกของประเทศไทยเลยนะคะ จะบอกว่าเวลาผ่านมาเร็วมาก ปีนี้เราตามหา Miss คนที่ เจ็ด แล้วนะคะ อันดับแรกก็ต้องขอแสดงความดีใจกับครอบครัว Miss Mimosa นะคะ ที่เราก็โตขึ้นเรื่อยๆ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าในการประกวดเนี่ยการแข่งขัน ก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนชนะคนแพ้ แต่สิ่งหนึ่งที่ Miss Mimosa ตามหานะคะ คือเราตามหานางงามจิตสาธารณะ ดังนั้นสิ่งที่น้องๆแสดงออกนะคะ พี่เชื่อว่าถ้ามีความเป็นจิตสาธารณะปนอยู่ ทางกรรมการทางทีมงานย่อมเห็นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นัทนิสามณีเลิศวรพงศ์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องปอณัฐริกาอุ่นทองนะคะ Miss Mimosa Queen Thailand ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ปอก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งนะคะ ที่ได้กลับมาเวทีมิโมซาอีกครั้งค่ะ ปอก็ขออยากจะเป็นกำลังใจให้สาวงามทั้ง สี่สิบ คนที่จะมุ่งมั่นทำตามความฝันนะคะ สู้ให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็การประกวดนางงามนะคะ เราไม่ได้เฟ้นหาแค่คนที่สวยอย่างเดียว แต่เวที Miss Mimosa เฟ้นหาสาวงามที่มีจิตสาธารณะ ที่สามารถชูโรงโมเดลใหม่ๆให้กับสังคมได้ เพราะฉะนั้นนางงามทั้ง สี่สิบ คนเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็เจอน้องปอได้ที่การเก็บตัวที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณปอนะคะ ต่อไปคุณนาเดียค่ะ
ค่ะ นาเดียค่ะ Miss Mimosa Queen Thailand ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ก็รู้สึกแบบ ใจหายว่า มันผ่านมาไวมากแบบดีใจที่ว่าครอบครัวของเราค่ะ มันโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เห็นผู้เข้าประกวดในปีนี้ก็เรียกว่าสวยทุกคนเลยนะคะ ก็คำแนะนำก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเชื่อเชื่อว่าทุกคนที่มายืนอ่ะจุดนี้ สี่สิบ คนน่ะเรียกว่าพร้อมสุดๆแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่เดียอยากจะแนะนำก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจนะคะในการประกวดนะคะ แล้วก็อยากจะให้เผยความเป็นตัวเองมากที่สุดค่ะ เรียกว่าตำแหน่งนี้สามารถที่จะให้อะไรกับคุณได้มากมายเลย อย่างที่เดียเคยได้รับมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณซันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องซันสมัยพรสอนสกุล Miss Mimosa ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงปีซันนะคะ คอนเซปต์คือมหัศจรรย์แห่งหัวใจ ในหัวใจของเรา เปรียบเสมือนเป็นอัญมณีก็คือหัวหัวใจแห่งจิตอาสาค่ะปีนั้น แล้วก็ซันก็ได้เป็นผิวสีคนแรกค่ะ ที่เป็น Miss Mimosa ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแนะนำให้ สาวงาม สี่สิบ สี่สิบ ท่านในปีนี้ก็คือให้มีความมั่นใจศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตายังไงผิวสีหรือทุกคนล้วนมีความมั่นใจในตัวเอง ค่ะ
ต้องมั่นใจนะ
ถูกต้องค่ะ
ในความสวยของเราเหมือนกับ
ค่ะ
Miss Mimosa ของเราทั้ง สี่ ท่านนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้เจอกับรุ่นพี่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะได้เจอกับผู้เข้าประกวดในปีนี้แล้ว เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านหลังก่อนนะคะ เป็นไงคะสวยแล้วก็เก่งทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีจิตสาธารณะด้วย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นแก่นแท้ของการประกวดของเราค่ะ สี่สิบ สาวงามที่ท่านจะได้เจออีกสักครู่นี้นะคะ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ครองมงกุฎ Miss Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ จะเป็นใครนั้นก็ต้องอยู่ที่คณะกรรมการตัดสิน และก็ความสามารถของน้องๆด้วยนะคะ โดยในการประกวดปีนี้เรามีคอนเซปต์ในการจัดงานนะคะ ก็คือศรัทธาหรือว่า Believe in งดงามอย่างมีคุณค่า Miss Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ และตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับสาวงามทั้ง สี่สิบ คนในชุดราตรีค่ะ
เวทีแห่งดาว เวทีแห่งฝัน คือที่ฉันจะเป็น ฉันจะไปให้ถึง เพื่อโอกาสที่ฉันจะได้รับ เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ถึงความ งามจากภายใน เวทีแห่งดาว เวทีแห่งฝัน คือที่ฉันจะเป็น ฉันจะไปให้ถึง เพื่อโอกาสที่ฉันจะได้รับ เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ถึงความ งามจากภายใน จะเป็นดังดาวทอแสง ให้ใครต่อใครได้เห็น ความงามที่ฉันเป็น จะเป็นดังดา ว พราวแสงแห่งรัตติกาล มิโมซา เพื่อโอกาสที่ฉันจะได้รับเพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ถึงความ งามจากภายใน จะเป็นดังดาวทอแสง ให้ใครต่อใครได้เห็น ความงามที่ฉันเป็น จะเป็นดังดาว พราวแสงแห่งรัตติกาล มิโมซา และนี่คือสิ่งที่ฉันจะเป็น ตำนาน แห่งดาว มิโมซา มิโมซา ให้ใครต่อใครได้เห็น ความงามที่ฉันเป็น จะเป็นดังดาว พราวแสงแห่งรัตติกาล มิโมซา จะเป็นดังดาวทอแสง ให้ใครต่อใครได้เห็น ความงามที่ฉันเป็น จะเป็นดังดาวพราวแสง เวทีแห่งดาว
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห สวยจนพิธีกรต้องยกเวทีให้นะคะ ดิฉันจะไม่มีที่ยืนแล้วนะคะ สวยกันขนาดนี้นี่คือโฉมหน้าของสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง สี่สิบ คนนะคะสำหรับ